สวัสดีค่ะ พามาชมมะละกอนะคะ อันนี้คือในสวนนะคะ ในต้นนะคะ เขาโค่นนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เลยเก็บมาค่ะ โค่นไปต้นหนึ่งนะคะ ต้นดกๆอะค่ะ ก็เหลือต้นหนึ่งนะคะ ก็เมื่อวานลมแรงมากค่ะ โอ้ เสียดายมากค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ลมเก็บให้นะคะ เมื่อวานลมแรงมากนะคะ ฝนตกหนักด้วยนะคะเพื่อนๆ มีหน่อไม้ด้วยนะคะ เก็บหน่อไม้สวนข้างๆค่ะ พี่สาวเก็บมาให้นะคะ เนี่ยเสียดายมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ลูกเล็กๆยังเต็มเลยนะคะ มะกอที่โค่นนะคะ ลมแรงมากเมื่อวานค่ะ ทั้งลมทั้งฝนเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ มีเพื่อนถามว่าที่บ้านรับซื้อมะละกอไหม ไม่ซื้อค่ะ ปลูกเองนะคะ เอาไว้กินค่ะ เอาไว้ตำส้มตำแล้วก็แกงเงี้ยค่ะ แบบพันธุ์นี้ดกมากนะคะ คือต้นเขาหนักค่ะเพื่อนๆ ก็เลยโค่นเลยค่ะ เมื่อวานฝนตกหนักด้วยนะคะ เนี่ยเยอะมากเลยค่ะ เนี่ยเป็นน่าจะได้ 30-40 โลนะคะ อันนี้ยังไม่หมดนะคะ ยังอยู่ที่ในต้นยังเก็บไม่หมดนะคะ ลูกเล็กๆก็มีค่ะเพื่อนๆ เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมมะลิแป๊บนึงนะคะ โอ้ย เมื่อวานแบบสงสารมะละกอมากๆเลยค่ะ นี่มะลิค่ะ โอ้ย สวยค่ะเพื่อนๆ วันนี้บานสดๆเลยนะคะ ว้าว หอมแรง เดี๋ยวหอมก่อน หอมก่อน หอมค่ะเพื่อนๆ หอมมากช่อนี้ค่ะ นั่นน่ะ ร่วงไปละ นี่ เห็นไหมคะ ขาวจั๊วะเลยค่ะ มะลิสวยจริงๆนะคะ สวยๆค่ะ นี่อีกช่อนึง ช่อนี้ก็น่ารักนะคะ นี่เรามาดูผักหวานค่ะเพื่อนๆ ผักหวานนะคะ นี่ผักหวานก็โค่นค่ะ ต้นแบบเอนเลยค่ะเพื่อนๆ นี่คือหวานบ้านนะคะ เมื่อวานลมแรงมากค่ะ ต้นไม้แบบโอ้ยแบบ โค่นหลายต้นเลยค่ะ แต่ต้นเล็กๆไม่เป็นไรนะคะ ต้นเล็กๆก็ รอดนะคะ รอดนะคะ แต่ต้นใหญ่นี่โอ้โห แบบเสียวมากค่ะเมื่อวานเอา เชือกอะไรผูกกันระยงระยางแบบดึงค่ะ ไม่ให้เขาโค่นนะคะ เนี่ยเก็บมาไว้ค่ะ เต็มหลังสวนเลยนะคะ ที่โค่นนะคะ ก็เมนูส้มตำแกงส้มอะไรเงี้ยต้องมาแล้วค่ะ มาดูดอกไม้ค่ะสวยค่ะ ดอกกุหลาบแดงนะคะ น่ารักค่ะ นี่ใบยะนางนะคะ เป็นเถาแล้วค่ะเพื่อนๆว้าว สวยค่ะสวย นี่เขาเลื้อยขึ้นไปนะคะโอ้ยสูงมาก คนรักต้นไม้ก็จะประมาณนี้ค่ะ มีกระถินด้วยนะคะ กินกับส้มตำค่ะเหมาะเลยค่ะ มะกอโค่นพอดีนะคะ เดี๋ยวเราตำส้มตำกินนะคะ ธรรมชาติเย็นมากเลยค่ะ วันนี้ดอกไม้ก็ บานไม่เยอะนะคะ ก็มีมะลิแล้วก็นี้ มีเนี่ยค่ะ กุหลาบนะคะ เตรียมบานแล้วค่ะ อันนี้สีแดงนะคะ นี่อัญชัน อัญชันนะคะ อุ้ยน้ำค้าง นี่ก็โปยเซียนค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ต้นผงชูรสงามมากค่ะเพื่อนๆ อันนี้ผักหวานนะคะ เดี๋ยวขอต้องต้นผงชูรสนิดนึงนะคะ เขียวสวยเลยค่ะ